โรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ ตำบลหนองสโน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน โดยมีนางอรทัย พรหมวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์นะคะ เรามีเป้าหมายนะคะที่ว่าเราจะเดินไปยังไงตามเป้าหมายของเรา ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเลิกเคมีปลดหนี้มีกินนะคะ แล้วเราก็มีการวางแผนว่าเราจะเดินไปยังไงถึงจะไปสู่เป้าหมายนะคะ ก็คือเรามีปากท้อง เอส พี อาร์ Model ในเรื่องของการปากท้อง เอส พี อาร์ Model นี้นะคะ เราก็จะมีเครือข่ายนะคะ เรามีส่วนร่วมระหว่าง ผู้บริหารเองนะคะ ก็คือผู้อำนวยการนะคะ คณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็สร้างเครือข่ายค่ะ เครือข่ายระดับท้องถิ่น ระดับตำบล ระดับอำเภอ แล้วก็เรามีครูปฏิบัติการที่มาดูแลพวกเรา มีพัฒนากรที่มาส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อน เพื่อที่เราจะนำไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า และก็รัชกาลที่สิบนะคะ ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็คณะครูทุกท่านมีความพร้อม ชุมชนพร้อม ที่เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ สร้างพื้นฐานนะคะที่ดีให้กับเด็กของเราค่ะ มุ่งมั่นศรัทธา พัฒนาสมพรรัตน์สู่ความยั่งยืนค่ะ
โรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ของเราได้กำหนดเป้าหมาย เลิกเคมี ปลดหนี้มีกิน และได้จัดทำหลักสูตรอารยเกษตร รูปแบบ บี เพื่อแก้ปัญหาของชุมชน เราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้หลัก ห้า ป คือเปลี่ยนห้องเรียนสู่โลกกว้าง ให้เด็กเรียนคละชั้น ให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปลี่ยนหลักสูตร เราได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรให้เข้ากับสภาพบริบทของชุมชน และได้ใช้โคกหนองนาในโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอารยเกษตรของเรา
หลังจากที่หนูได้เรียนอารยเกษตร อารยเกษตรได้สอนเรื่องการปลูกป่าห้าระดับ มีไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน และไม้ใต้ดินค่ะ และยังสอนเรื่องการขุดคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ดีจริงๆเลยนะคะ สามารถกักเก็บน้ำและชะลอน้ำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และกระจายไปพื้นที่ที่มีต้นไม้ และยังสามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงามเลยค่ะ
พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ มีต้นไม้เยอะ และใบไม้ก็ร่วง นอกจากนั้นเราก็ใบไม้ที่ร่วงมาทำปุ๋ยหมักกับน้ำหมักรสจืด จากต้นกล้วย เพื่อไปใช้เลี้ยงดินให้กับต้นไม้ของเราครับ
สวัสดีครับ จากที่ผมได้เรียนอารยเกษตรมาครับ ผมได้ความรู้จากฐานคนเอาถ่านฐานคนเอาถ่านมีดิน ดินมีประโยชน์มากๆนะครับ ดินไปทำอิฐบล็อกได้นะครับ อิฐบล็อกหนึ่งเราจะมีส่วนผสมแกลบและน้ำและดิน แล้วก็ขย้ำให้เข้ากัน แล้วเราไปใส่แม่พิมพ์ ใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วเราจะเอาไปตากแดด ตากแดดแห้งแล้วเราจะไปทำฐานคนเอาถ่าน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรงเรียนของเราได้มีการเอามื้อสามัคคีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยครับ ผมได้มีส่วนร่วมในการทำนาธรรมชาติ มีผู้ปกครองมาช่วยทำด้วยครับ
สำหรับผมผมชอบการดำนามากๆเลยครับ เพราะว่าผมได้ดำนาและเล่นน้ำกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อีกอย่างหนึ่งการดำนาครั้งนี้เป็นการดำนาครั้งแรกของผม ผมชอบและสนุกมากๆเลยครับ
โรงเรียนของเรามีโครงการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียน โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านคุณแม่ดาวเรืองยอดสิมมา มาถ่ายทอดความรู้ด้านการสาวไหม มัดหมี่และทอผ้า จากที่เมื่อก่อนหนูทำไม่เป็น หนูก็ไปศึกษาเรียนรู้ จนหนูสามารถทำได้ หนูรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ และอยากถ่ายทอดให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไป
หลังจากที่หนูได้เข้าร่วมโครงการทายาทหม่อนไหมโรงเรียน หนูได้ใช้เวลาว่างและช่วงหลังเลิกเรียนในการทอผ้าไหม ส่งผลให้หนูได้นำผ้าไหมจากทายาทหม่อนไหมโรงเรียน ไปจำหน่ายและส่งเข้าประกวด จนได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า หนูมีความภาคภูมิใจมากค่ะ
ความมุ่งมั่นยังมี
ที่ได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้
อยู่
และและหนูจะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ไว้
ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง
ให้คู่กับชุมชนตลอดไปค่ะ
อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
เรียนอารย เกษตรแล้วได้อะไร ได้ความสามัคคี ได้ความอดทนได้ความรู้นำไปใช้ในชีวิตจริง
ยังต้องคิดต้องทำดี
ได้ลงมือทำด้วยตนเองได้ช่วยเหลือผู้อื่น
ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป
ได้รักษาภูมิปัญญาในท้องถิ่น
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องกา
อารยเกษตรสร้างฐานสี่พอ
ร
พอกินพอ
อยู่อย่างพอเพี
อยู่พอใช
ยง้
พอร่มเย็น
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์